โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอด part ที่หนึ่ง <laughs> ทำไมเราถึงได้เล่น part ที่หนึ่งใช่ครับก็ตาม step เดิมเลยคือแตกนั่นเองคือโดนฆ่าใช่ครับทุกคนผมโดนฆ่าจากเจ้า monster ตัวใหม่ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า ที่มีชื่อว่าอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้อะลืมเหมือนกันก็โดนเข้าไปนะครับผมแล้วก็ร่วงไปเลยแล้วก็เล่นต่อไม่ได้นะครับเพราะตัวเกมค้างไปเลยเพราะว่าเราตายนั่นเองซึ่งวันนี้ถามว่าเราจะมาทำอะไร <laughs> step เดิมเลยฮะเราเอาชีวิตรอดกันต่อ <laughs> คือโอ้เสียดายอะทุกคน อี พี ก่อนนะคือแบบเราอุตส่าห์ได้ที่ enchant ได้นู่นได้นี่ได้นั่นได้นู่นคือสุดท้ายเป็นไงตายเล่นเอาชีวิตรอด hardcore สุดท้ายเป็นไงตายครับผมซึ่งวันนี้ผมได้ไปรวบรวม mod มาแล้วนะครับผมในเกม Minecraft ซึ่งเป็น mod ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า ซึ่งผมกล้าพูดเลยว่า mod ที่ผมลงมาทั้งหมดเนี่ยโคตรโกง ถามว่าโกงยังไงหรอพี่เวฟเราจะมาเอาคืนเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า ด้วยการนี่แหละฮะกูลงมาเลย mod หมัด damage กี่ล้านไม่รู้อะ <laughs> คือได้ได้ทำกันอย่างนั้นใช่ไหมได้ ผมได้ไปลง mod นี้มาเว้ยซึ่ง mod นี้เนี่ยมันจะเป็นมัดหมัดอะไรล่ะหมัดใช่เป็นหมัดที่จะมี damage อยู่ที่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้าน damage โอ้พระเจ้าคือถ้าเกิดว่าเรา craft มันขึ้นมาได้แค่อันเดียวทุกคนแค่อันเดียวไม่ว่าจะเป็น monster หน้าไหนเราก็จะต่อยมันหมัดเดียวตายตูม <laughs> ซึ่งด้วยความที่ถ้าเกิดว่าเรามีหมัดนี้มันจะเล่นง่ายจนเกินไปผมก็เลยลง mod ที่ทำให้เราหิวน้ำแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเกิดอาการร้อนขึ้นมานะครับผมก็จะสังเกตดูอ่าทุกคนก็จะสังเกตดูข้างล่างนะก็จะมีเป็นหัวใจแล้วก็หลอดน้ำเออมาทุกคนได้เวลาเอาชีวิตรอดของเราแล้วนะก็ step เดิมอ่ะมันก็ไม่มีอะไรอุ้ย แหมเกิดมากูก็เกือบขิดซะแล้ว <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยเกิดมาก็จะตายแล้วกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนี่แกจะฆ่ากูอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็สามารถโยกย้ายในการขุดได้เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะช่วงนี้เนี่ยก็มีน้องๆหลายคนแบบว่าพี่เวฟครับพี่เวฟหายไปไหนพี่เวฟทำไมไม่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยก็ตามธรรมดาครับ channel ที่เราจะต้องตัดคลิปวิดีโอคนตัดต่อก็ไม่เพียงพอคนตัดต่อก็ช้าไม่ได้เร็วสุดท้ายซีรีส์นี้ถามว่าใครตัดกูตัดเองใช่กูตัดเองเลยซีรีส์เนี้ยเร็วด้วย <laughs> คุณแล้วอาจจะไม่ได้ตัดโบบะนะทุกคนเพราะว่าเวลาเราตัดโบบะมันใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานเว้ยแล้วแบบผมอยากจะลงคลิปทุกวันมากกว่า คือไม่อยากจะลงคลิปแบบสองวันทีสามวันทีอะไรอย่างเงี้ยคือผมเป็นพวกขยันไงเอออะไรแบบเนี้ยนี่ดูนะ step เดิมในการเล่น Minecraft ดู อ้าว <laughs> มันได้ทั้งต้นจริงแต่ใบไม้ไม่หายวะโอ้หายอยู่เหมือนจะหายเป็นบางช่วงเลยนะอ๋อนี่ไงได้อยู่ได้อยู่มันหายอยู่เฮ้ยขอบคุณครับ thank you ครับนี่เราจะลองดูต้นใหญ่ดิลองดูต้นใหญ่นี่โอ้ บวกได้คำนิวแรมไม่ว่าจะเป็น mod อะไรก็ตามที่มันโกงเนี่ยกูจะลงมาให้หมดเลยทุกคน <laughs> คือผมโคตรแค้นอะเอาจริงว่าคือแบบผมแค้นมากเว้ยในการเล่น Minecraft ในซีรีส์ก่อนอะไอเอาชีวิตรอด hardcore mode อะคือยังเล่นไปได้ไม่เท่าไหร่ตายแล้วอะคิดดูดิ อี พี ถ้าจำไม่ผิดได้ อี พี แปด ตายแล้วโอ้โหคือแบบโคตรเซ็งมารอบนี้แหละผมลงมาดูก่อนว่าเราลงอะไรบ้างมีกระเป๋าแหละมีชุดเกราะอ่าพวกเสื้อนะครับเอาไว้แบบใส่กันหนาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีหมัดนี่หมัดนี่คือตัวโกงเลยแล้วก็มีอ่าเป็น pickaxe ก็คือไอ้พวกเนี้ยจิปาถะทั่วไปแล้วก็มีชุดของ Blaze ด้วยไอเนี้ยอยากจะทำเหมือนกันมีเรือด้วยนะครับแล้วก็มีเชือกที่เอาไว้จัดการกับ monster หลากหลายใช่แต่ก็ไม่ไม่บอกดีกว่าว่ามันเอาไว้ทำอะไรไปเดี๋ยวเราตามหาเหมืองเดี๋ยวทุกคนสิ่งแรกที่เราต้องหาในเกมนี้นั่นก็คือเหมืองนะแต่ว่าเราจะไม่ยังไม่หาจะเราจะทุยเราจะยังไม่หาที่ในการสร้างบ้านนะเพราะตอนนี้เนี่ยเราต้องหาอุปกรณ์จิปาถะก่อนเมื่อกี้เหมือนจะเดินมาแล้วเจอแกะไปด้วยตัวนึงเพราะฉะนั้นเราจะเราต้องการแกะด้วยนะทุกคนนะไอ้ถ่านตรงนี้ก็ต้องการเนี่ยขอบคุณครับไป let's go ดูดูดิสวัสดีครับข้างในมีมีเหล็กไหมดูโอ้โหดูสภาพแล้วน่าจะน้ำท่วมไม่น่าจะมีอะไรทั้งนั้นแหละเหล็กลึงลุงลุงเหล็กเหล็กนี่ไม่น่าจะมีแล้วทุกคน ในดูสีบริเวณโอ้โหดูนะอย่าบอกนะว่ามันมีแต่เกาะเห็นไหมมีเกาะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีเกาะอยู่ตรงนี้ด้วย เออเดี๋ยวแล้วแบบนี้ข้าจะไปยังไงให้ตายเดี๋ยวท่านเปานี่ข้าจะต้องมาหลงทางอยู่ที่อุ้ยมีปลาด้วยขอปลาหน่อยได้ไหมหวัดดีน้องปลาจ๋าพวกนายต้องตายแล้วนี่นี่เรานี่เราวัดนี่ก่อนเรา ไอ้ปลาในเวอร์ชันนี้มันก็หาง่ายเหมือนกันนะ คือเราสามารถใช้ปลามากินได้แบบชิวๆก่อนที่เราจะเริ่มผจญภัย กดตี <laughs> เกือบจมน้ำตายแล้วไหมล่ะมานี่ก่อนน้องปลาน้อยข้าขอมึงเจ้าหน่อยตัวเดียวก็ได้ตัวเดียวก็ได้มานี่ก่อนจะไปไหนแล้ว แหม เห็นเพื่อนโดนฆ่านิดโดนฆ่าหน่อยเฮ้ยเดี๋ยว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  มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ให้ทุกคนสังเกตไอ้ตรงกลางนะทุกคนที่มันเป็นกลมๆอ่ะมันเหมือนจะเป็นค่าความหนาวความร้อนของเราเว้ยคือเกมเนี้ยพี่เวฟเนี่ยได้ลง mod ความหนาวความร้อนเข้ามาด้วยเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบเป็น One Punch Man อย่างเงี้ยมันก็อาจจะดูดูโกงเกมใช่รู้สึกสงสารน่ะอืมเดี๋ยวมันเจอเราแน่ตัวในถ้ำอ่ะมันเจอเราแน่ผมบอกเลยว่าผมจะไม่ประมาทมันเด็ดขาดแต่ตอนเนี้ยมึงจะสร้างบ้านที่ไหนเอางี้ก่อน <laughs> คือบริเวณนี้มันมีแต่เกาะขอขึ้นไปดูข้างบนได้ไหม สวัสดีครับไม่ทราบว่าผมจะบอกนะว่าอ๋อตรงนู้นมีตรงนู้นมีเรายังไปได้อยู่ว่ะเอาแจมเลยงั้นเดินลงไปไหมหรือว่าจังหวะแบบนี้เราควรที่จะวิ่งไปดีทุกคนคือถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปมันก็จะถึงเร็วขึ้นเนี่ยแต่ว่า ก็อยากจะตัดมาเอ้ยจะมีแอปเปิลแอปเปิลนี่น่าจะช่วยในการให้พลังงานในการวิ่งได้อยู่ป่ะเดี๋ยวเราวิ่งไปดีกว่าทุกคนเวลาผมเจออ้อยผมจะพยายามเก็บอ้อยไปด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยยังไงเราก็ต้องใช้อ้อยบอกเลยว่าซีรีส์นี้ผมจะไปให้เร็วที่สุด ผมต้องการที่จะล้างแค้นมันมากๆอ่ะคือแบบมันมาฆ่าเราตายทุกคนคือแบบสารเลวมากเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีจ้ะน้องวัวจ๋าตายซะเถิดลาก่อน โอ้ยได้อาหารมาแล้วอ่ะอุ้ยมีหมูสามตัวป่ะ อุ้ยมีสี่ป่ะไม่ได้สามป่ะมาเลยหนูน้อยอืมเฮ้ยไม่ตายเว้ยเหมือนจะมีอีกตัวใช่ไหมโอเคเรียบร้อยไปดีกว่าทุกคนเราจะต้องไปหาที่สร้างบ้านแล้วก็ลงเหมืองซะดีๆไอ้แกะบริเวณนี้นี่ถ้าเกิดว่ามันมีนะทุกคนเราจะพยายามเก็บแกะเอาไว้เนื่องจากว่าแกะ ชิบหายแล้วกูหิวน้ำเราจะกินน้ำได้ยังไงวะอ๋อทรายเอาเอ้ยเนี่ยมีทรายอยู่สามอันโอเคสวยเลยลงไปในเหมืองไหมดูดิดูสภาพเหมืองโคตรใหญ่อะ <laughs> โอ้เจ้าขอเหล็กก่อนแล้วกันนะโอเคอุ้ยเดี๋ยวมีแค่ก้อนเดียวเหรอไม่มีอีกแล้วเหรอขอสักสามสี่ก้อนได้ไหมอะก่อนที่เราจะไปที่อื่นนะเพื่อนผมว่าไม่ได้แล้วว่ะเดี๋ยวเราจะต้อง craft มาเป็นเจ้านี่ฮะนี่เลยแล้วก็ craft มาเป็นเตาเผาเตาเผาเราจะเตาเผามาเผาทรายโอเคสวยงามลงไปข้างล่างดีไหมเออไม่ดีหรอกไปดีกว่า <laughs> เอาเอาแค่ถ่านไปก็พอละเราไม่ต้องเอาอะไรไปเยอะหรอกครับทุกคนคือตอนนี้ผมอยากจะหาเป็น iron เว้ยพวกเหล็กต่างๆให้มันได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าระหว่างรอของนะเราจะต้อง craft ไอ้เจ้าเนี่ยให้ได้ไอเนี่ยจะต้องใช้เป็นมันหาไม่ยากหรอกอันเนี้ยสามอันเนี้ยมันหาไม่ยากอันเนี้ยก็ผมว่าหาไม่ยากทุกอันเว้ยมีแค่ดาว Nether แล้วก็เครื่องรางอันนี้เท่านั้นเนี่ยผมที่มันจะหายากแต่อย่างอื่นหายากไหมรู้ว่าอย่างอื่นหาง่ายนะครับแล้วก็คุ้มค่ากับพลัง หนึ่งพัน ล้าน <laughs> พูดตรงๆว่า ต่อยต่อยทีดาวกระจุยอ่ะโอ้ damage หนึ่งพัน ล้านทุกคนอีว่าจะเยอะไปไหนเนี่ยนี่เราเมื่อกี้เราเหมือนเราสามารถ craft อุ้ยเดี๋ยวนะเหมือนสภาพอากาศกำลังจะมืดว่ะอุ้ยอยากจะได้เหล็กอะมีเหล็กให้ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนกูจะขึ้นไปยังไงดีวะ อยากได้เหล็กก่อนนะขอเหล็กก่อนได้ไหม ขึ้นมาแล้วขอเหล็กหน่อยเหล็กมีปะเดี๋ยวเดี๋ยวขอครับท็อตสวัสดีครับมีเหล็กให้ผมไหมครับขอสักก้อนสองก้อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปแล้วครับผมอุ้ยมันจะมีไหมเนี่ยทุกคนเหล็กอ่ะ อุ้ยเหมืองเบลอเธอท่าอย่าบอกนะมึงไม่มีเหล็กอ่ะเกิดปุยมุย เกิดอะไรเล่าฮะหวัดดีซอมบี้นี่เนี่ยนี่เนี่ยตายมีเหล็กไหมครับผมต้องการเหล็กโอ้ ใจชื้นเลยกูไม่มีเหล็กแม้แต่ก้อนเดียวว้าว เนี่ยเราเจอแกะยังอุ้ยแกะเป็นฝูงแล้วป่ะเดี๋ยวนะตอนนี้เราเกิดอาการหิวน้ำทุกคนเราต้องหาน้ำแต่อยากจะได้เหล็กก่อนอ่ะดูดิมันมีแต่แร่ทองแดงอ่ะเราสามารถกินน้ำทะเลได้ไหมอยากจะลองกินอ่ะ <laughs> มันมันมียา นี่แน่นี่แน่มาดิมาดินี่แน่นี่นี่แน่ไม่เดินด้วยบอกเลยสวัสดีครับขอตักน้ำทะเลหน่อยนะครับมาแล้วครับอืมตักเลยนั้นสวยเลยฮะ อ่า อุ้ยเหมือนมันจะไม่เพิ่มไม่เต็มด้วยนะทุกคนเหมือนมันจะเพิ่มแค่นี้หน่อยใช่มันเหมือนจะไม่ได้เพิ่มเต็มด้วยนะเนี่ยแล้วกูขึ้นยังไงล่ะทีนี้ บันไลแล้วจะเอาตายอยู่เว้ย เราจะค่อยๆปีนแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะนี่ไง ไป let's go หวังว่าเราจะเจอเหล็กในไม่ช้าทุกคนสิ่งที่ผมต้องการตอนนี้มันก็คือเหล็กนั่นเองผมว่าตรงนี้มันเป็นโอ้ยไม่ใช่ว่ะตอนแรกนึกว่าจะเป็นเกาะแต่ความจริงมันไม่ใช่แล้วแบบดูสภาพดิทุกคนคือมันมีสัตว์เยอะมากโอ้ โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้ามีรูด้วยเดี๋ยวขอลองมาดูในรูดิอ่าฮะรูตันไอชิบหายมึงหลอกกูหรือว่าเราควรที่จะขุดลงไปข้างล่างเลยวะ <laughs> มีมาเเอ่อ <laughs> รูนี้ถ้าลงไปก็ตายเหมือนกันนะผมว่าเราน่าจะต้องไปเกิดใหม่แล้วก็วิ่งมาใหม่รู้สึกว่ามันน่าจะอันตรายเกินไปนะครับผมไหนดูซิรูตรงนี้มีอะไรหรือไม่ไม่มีว่ะโอ้ยทำไมหายากอย่างเงี้ยไกแค่เหล็กอีกหนึ่งก้อนน่ะขอแค่ก้อนเดียวกูคือกูจะ กูจะบ้าตายแล้วกูหาเหล็กก้อนเดียวไม่เจอคือผมอยากจะเอาเหล็กไอ้ก้อนเดียวนั้นน่ะทุกคนมาคราฟเป็นเดี๋ยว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  มันจะ หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านกูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้ว <laughs> ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะก็คือว่าความโชคดีคูณพันนะครับผมใช่ก็คือว่าปกติก็เป็นคนโชคดีอะไรแบบนี้อยู่แล้วใช่เวลาเจอหมู่บุงหมู่บ้านอะไรพวกนี้ก็คือแบบเจอง่ายอ่ะคือแบบดวงมันดีคูณร้อยคูณพันอ่ะขนาดสนับมือในอนาคตเราอาจจะแบบ damage หนึ่งพันล้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบต่อยทีเดียวก็อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเวลาวิ่งในเหมืองนะกูจะวิ่งแบบวิ่งไม่สนอะไรเลยอ่ะอืมวิ่งให้มันวิ่งเข้ามาต่อยเราแล้วเราก็สวนมันกลับไป <laughs> ก็แขนน่ะเอาตัวผมโคตรโมโหเลยสวัสดี เอ็น พี ซี ขอนอนหน่อยได้ไหมอ่ะขอนอนหน่อยนะเพื่อนนายอย่าเพิ่งก่อกวนแล้วนะเราขอร้องละเราขอนอนนอนกันเนาะโอเคขอบคุณมากครับวันหลังแล้วเจอกันนี่ สิ่งสับเดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดเด็กๆเคยสอนเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราคราฟอุปกรณ์ที่มีชื่อว่าจอบหินเราจะ ได้เร็วมากใช่ครับเราจะสามารถเก็บไอ้เจ้าเนี่ยได้เร็วยิ่งขึ้นแล้วไม่ว่าหมู่บ้านเนี่ยจะมีมากเพียงใดเราก็จะเอาไปได้จนหมดนะครับผมใช่ก็เรียกสั้นๆง่ายๆก็คือปล้นนั่นแหละฮะ <laughs> คือมีเท่าไหร่ก็เอาไปให้หมดนั่นแหละฮะนี่เก็บมาแหม่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นี้มันมีบุญคุณกับเราจริงๆเลยแล้วเว้ยดูดิคือแบบมีอ้อยเกิดเต็มเลยแล้วแบบมีชาวบ้านเดินเต็มแล้วแบบสถานที่ตรงนี้คือแบบโล่ง น่าสร้างบ้านสุดๆเออแบบนี้มันก็น่าสนใจนะดูดิ มีอ้อยแถมให้เราด้วยอ่ะหรือว่าเราจะสร้างบ้านอยู่บริเวณนี้ไปเลยวะทุกคนคือถ้าเกิดว่าเราสร้างบ้านอยู่บริเวณนี้เราก็มีข้าวกินตอนเริ่มเกมนะแล้วเราก็นอนตอนไหนก็ได้ด้วยอ่ะอุ้ยแจ่มเกินแจ่มเกินปุยมุ้ยเดี๋ยวนะเหมือนร่างกายเรามันกำลังจะร้อนว่ะ นี่กินอ้าว ชิบหายแล้วกูติดสถานะอะไรคืออะไรอ่ะน้ำเป็นพิษเหรอกินพยาธิเข้าไปเหรอ <laughs> ไม่ใช่กินแบบเชื้อโรคอุ้ยใช่ไหมเราเราติดเชื้อโรคด้วยอ่ะ แต่เราไม่สนใจหรอกมาเดี๋ยวเราขอดูหน่อยแล้วกันนะทุกคนว่าบริเวณนี้มันจะมีอะไรดีๆให้เราหรือไม่ซึ่งเหมือนจะมีป่าอยู่ฝั่งนู้นว่ะเราเราเราทำบ้านตรงป่าตรงนั้นก็ได้นะสภาพดูสวยแล้วเราก็ค่อยขยับขยายทำฟาร์มมาฝั่งเนี้ยเออน่าสนใจนะเว้ยถ้าเกิดว่าเราทำเป็นแบบนี้ผมว่าได้ ผมว่าได้เราน่าจะสามารถ สร้างฐานที่มั่นได้ถามว่าพี่เวฟครับแล้วพี่เวฟจะสร้างบ้านแบบแคบๆเหมือนเดิมไหมหลังแรก <laughs> มึงฝันไปเถอะ <laughs> มึงฝันไปเถอะแหม่บ้านอะไรก็เอ๊ะอันนี้คืออะไรวะกูอยากจะรู้วะ อย่าบอกนะมันคือถุงใส่น้ำเหรอ อุ้ยเวฟแม่นซะด้วย กินได้กี่รอบอ่ะอ๋อ เหมือนจะเป็นถุงใส่น้ำครับผมกินได้หลายรอบอันนี้มึงทิ้งไปเลยไม่จำเป็นแล้วโอเคมา ขอคราฟหน่อยโอเคเราจะเอาเรือนะครับผมข้ามฟากไป let's go ข้ามมาแล้วจากพื้นที่จ้าเราน่าจะสร้างบ้านไว้บริเวณนี้นะจ๊ะโอ้พระเจ้าเอ่อทำไมรู้สึกว่าพื้นที่มันไม่ค่อยสมดุลเลยวะเนี่ยคือมันเป็นแบบเหมือนร่องนุงร่องน้ำอ่ะมันไม่ค่อยชอบเลยบริเวณนี้ตรงนู้นก็มีภูเขาแล้วป่าเบิร์ดอีกอ่ะอุ้ย เดี๋ยวนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาบ้านตรงนู้นน่ะตรงนั้นเราควรเอาไว้ทำฟาร์มน่าจะโอเคกว่าปะใช่ผมว่าว่าน่าจะโอเคกว่ากันกูถางเลยไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ต้นไหนเนี่ยครับผมเราก็จะถางมันออกไปแล้วก็ขวานของเราก็จะพังโคตรเร็วนั่นไงกูว่าแล้ว มันก็พังเร็วจริงด้วยคือแบบทำไปนี่ๆแต่มึงพังซะนะ หรือว่าเราควรที่จะต้องทำบ้านแบบหลังเล็กแบบ original เออเอาไว้แบบเอาไว้ใช้สอยไว้ก่อนดีว่าบ้านหลังเล็กอะไรอย่างเงี้ยมันควรมีอ่ะบ้านแคมป์หลังเล็กอ่ะอ่ะมาก่อนอื่นเดี๋ยวเราเคลียร์ใบไม้หรือว่าต้นไม้บริเวณบ้านหลังนี้ออกก่อนดีกว่าเอออย่างน้อยเราอาจจะทำเป็นแบบแคมป์ไงบ้านแคมป์เออทำเป็นแบบบ้านแคมป์ไงอยู่ไปก่อนเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมาเก็บมาเลย item เนี่ยผมเราจะพยายามเก็บมาให้หมดถามว่าทำไมต้องเก็บให้หมดด้วยอ๋อมันมันอยู่เยอะแล้วมันแหลก <laughs> โอเคพอเราได้พื้นที่มาประมาณนี้แล้วนะครับเราจะมาทำกองไฟเอาไว้เพิ่มแสงสว่างในตอนมืดโอเคกองไฟแล้วเราก็จะทำเป็นอันนี้ขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเพื่ออะไรใช่ครับเพื่ออะไรก็ไม่รู้เราจะใส่อ่าสิ่งที่ผมอยากจะคราฟหมอบ้านบ้านแคมป์หมออยากจะ ขอเคลียร์ตรงนี้ออกก่อนได้ไหมอยากจะทำเป็นแบบบ้านแคมป์เล็กๆอ่ะแบบอาศัยอยู่เล็กๆอ่ะ คือมันน่าจะโอเคกว่าถ้าว่าเราสร้างแบบหลังเล็กๆก่อนอ่ะเอ่อบ้านแคมป์หลังเล็กนะทุกคนอ่ะประมาณนี้แล้วกัน มันจะกลายเป็นบ้านแคมป์หลังเล็กให้กูไปเนี่ยอ่ะใส่ไปแบบนี้นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้ไม้แล้วก็ปิดตรงนี้ถามว่าทำไมเราต้องปิดตรงนี้ด้วยนะครับผมเราก็ไม่รู้นะครับผมเรา <laughs> เราก็จะปิดเอาไว้นะครับผมเพื่ออะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วหลังจากนั้นเราก็จะอ่าต้องเราต้องทุบตรงนี้ออกป่าวะเออทุบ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 อ่ะเคลียร์แต่ละมุมออกก่อนเอาใหม่แล้วเราก็จะใส่เจ้านี่เข้าไปครับเดี๋ยวนะ คราฟขึ้นมาเลยนี่เลยโอเคยี่สิบอันเอ้ยไม่ไม่ไม่น่าพอสักสามสิบหกอันอันนี้สักอ่ะประมาณนี้แล้วเราก็จะใส่แบบนี้เข้าไปก็คือทำเป็นแบบบ้านแคมป์อะทุกคนบ้านแคมป์มึงเอาอะไรเยอะปะ เนี่ย แบบนี้ได้ไหมบ้านแคมป์ บ้านแคมป์หลังน้อยๆอ่ะ บ้านอะไรก็ไม่รู้มีแต่หลังคากูไม่เข้าใจ <laughs> คือบ้านมันมีแต่หลังคาจังวะอันนี้ทุบบอกโอเคแล้วก็ใส่ตรงนี้ครับนี่แหละมันคือบ้านแคมป์ทุกคนเราน่าสามารถอยู่บ้านแบบนี้ไปก่อนได้เราก็จะสร้างข้างหน้าเลยครับผมแล้วก็ข้างหลังให้มันเป็นเหมือนแบบสภาพเดียวกันใช่เราจะไม่สร้างออกมาให้มันแยกนี่เลยใส่เข้าไปบับเรียบร้อยมันคือบ้านแคมป์ของเราที่เหลือเราก็ใส่ให้มันเหมือนเหมือนกันครับก็วางอันเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบเนินๆหน่อยเนาะใส่เข้าไปเลยนี่เลยแบบนี้เลยเหมือนจะไม่พอว่ะเป็นหนึ่งคราฟเพิ่มก่อนจะว่าไปบ้านนี้นี่ก็ใช้ไม้เยอะเหมือนกันโอ้เดี๋ยวมึงจะวางผิดทำไมเนี่ยบ้านหลังนี้นี่ผมรู้สึกว่ามันก็ใช้ไม้ไม่น้อยเหมือนกันนะเดี๋ยวนะเรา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 อยากได้หลังคาเป็นกรวงๆหน่อยอ่ะคราฟนี้มาเป็นบ้านแคมป์นะทุกคน บ้านแคมป์คือบ้านที่อยู่แป๊บเดียวใส่มากันเลยโอเค นี่เลยนะคือบ้านแคมป์ของเราพวกคุณเนี่ยอาจจะสงสัยก็ได้ว่าพี่เวฟครับแล้วถ้าเกิดว่าพี่สร้างบ้านแบบนี้เนี่ยไม่มี creeper มาก่อกวนเหรอครับพี่ <laughs> ไอ้น้องเอ็งดูถูกพี่เกินไปพี่จะใส่อยู่เห็นไหมอ่าตรงนี้ใส่ เห็นไหมแค่นี้ creeper ก็ไม่มาแล้วแล้วก็ใส่ประตู ครับอะไรประตูนี่เลยเห็นไหม ไม่มีตัวอะไรมายุ่งเกี่ยว easy ดังนั้นข้างในเนี่ยครับผมเราจะมาตกแต่งด้วยเตาเผาตามด้วยอ่าโต๊ะ craft ซึ่งอยู่ข้างนอกเก็บมาก่อนโอเคขอบคุณมากครับแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้แล้วก็เราควรที่จะต้องมีหีบหนึ่ง สองสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเตาใส่ปุ๋ยฮะเอามาลกไว้งั้นแหละ <laughs> ไม่รู้ว่ามาทำไมเอามาลกๆไว้ก่อน อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะเก็บของไว้ในนี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเราจะต้องทำเหมืองต่อด้วยก่อนทุกคนเดี๋ยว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 ลืมชีวิตขาดอันนี้ไม่ได้เอาอ้อยไปก่อน ปิดไว้เราจะเอาอ้อยมาปลูกไว้หน้าบ้านนะครับเราจะพยายามปลูกอ้อยไว้เพราะอะไรเราจะได้ทำที่ enchant เร็วๆแล้วเราก็จะสามารถรวบรวมไอเทมทำหมัดเทพเจ้าขึ้นมาได้ ฮ่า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 กูมีหมัดเทพเจ้าเมื่อไหร่มึงตายกูแน่สวัสดีครับอ่าเราควรที่จะต้องมีเหมืองอยู่บริเวณบ้านซึ่งเหมืองที่อยู่บริเวณบ้านผมก็คิดว่าเราควรที่จะเอาไม้มานิดหน่อยประมาณนี้ได้ไหมแล้วเราก็จะใช้ไม้นิดหน่อยของเรา craft เนี่ยครับผมเป็นแท่งแล้วนั้นเราก็จะ craft เป็นบันไดเราก็จะได้บันไดมาทั้งหมดหกสิบสี่อันกับอีกห้าอันหลังจากนั้นเราจะทำอะไรเราจะขุดข้างๆบ้านแล้วก็ลงไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้แต่ถ้าเกิดว่าเจอเหล็กก่อนเราก็จะขึ้นมาทันที <laughs> เราจะไม่ลงไปนะถ้าเกิดว่าเราเจอเหล็กก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ผมอยากจะได้เหล็กอะไปตัดขนแกะก่อนว่าทุกคนสังเกตดิคือดูตัวดิคือตัวเนี้ยตัวเรามันเริ่มร้อนแล้วว่าแต่มันอาจจะร้อนยังไม่สุดนะแต่มันเริ่มร้อนแล้วแล้วแบบไอ้แร่นี่ก็เยอะเหลือเกินโอ้ยเนาะแหมถ้าเกิดว่ามีโชคลาภนะเว้ยทุกคนผมคิดว่าเราควรที่จะเอาแร่เนี่ยเอาไว้สร้างบ้านอืมผมคิดว่าไอ้แร่เนี่ยกูจะสร้างบ้านด้วยแบบไอ้แร่นี้ทั้งหลังก็ยังได้อะอยากจะสร้างเป็นแบบพีระมิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบให้มันค่อยๆแบบเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนสีใช่ไหมเหมือนเขาบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับอ่ะไปค่อยๆขุดลงไปอุ้ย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 เดี๋ยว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 เหมือนจะ อ้าวอุ้ยโอ้ยเจอแล้ว มันคือเหล็กที่เราตามโอ้โหมีเยอะด้วยโอเคสวยงามเลยทุกคน มีอีกปะไม่มีแล้วว่ะได้มาเท่าไหร่นะเนี่ย หกก้อนบอกเลยว่าหกก้อนนี้จะเป็นหกก้อนที่เหลือๆมากใช่แค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วแล้วตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โห เหมืองเบลอเทอท่าพร้อมกับน้ำที่ท่วมอยู่แต่เราเอาเหล็กอย่างเดียวครับเราไม่สนใจ ขอเหล็กกลับบ้านหน่อยนะ thank you เดี๋ยวนะเราควรที่จะปักท็อตเอาไว้ด้วยนะครับ อ่ะปักเอาไว้เลยเอาไว้กันเผื่อมันมี monster มาเกิดทีหลังอ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะวางไอ้เจ้าบันไดลิงเนี่ยผมเอาไว้ข้างล่างเวลาเรามาเจอเหมืองอะไรแบบนี้เราอาจจะแบบขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบบ่อยไงเออใช่เราก็เลยต้องมีเผื่อไว้ด้วยตลอดเวลามาแล้วโอ้โหแป๊บเดียวเท่านั้นโอเคอุ้ยมืดแล้วว่ะอุ้ยนี่เล่นไปแป๊บเดียวนี่จะสองวันในเกม Minecraft แล้วปะอ่ะมาเดี๋ยวเราจะ craft เป็นเตาเผาเนี่ยผมขึ้นมาสองอันอันแรกเนี่ยพี่เวฟเนี่ยจะ craft เป็นเจ้าเตาเผาอาหารนะครับก็คืออันนี้เราจะเอาใส่ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเราควรที่จะต้องทำเป็นเตาเผาเขาเรียกว่าเตาเผาเหล็กใช่ซึ่งอันเนี้ยจะต้องใช้แร่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นผมจะวางอันนี้เข้าไปด้วยสองอันเราจะต้องช่วยกันเผา อ่าแบบนี้คือเหล็กอันนี้เราจะแยกเป็นยังไงเราจะแยกออกมาสองอันเพื่อที่จะไปตัดขนแกะเพื่อมาทำที่นอนแล้วก็ชุดกันหนาวอ่ะฮะคืนนี้น่าจะกันหนาวได้ดีที่สุดแล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีถุงน้ำอัปเกรดด้วยเหรอ ว้าวดูดิแต่มันมันอัปเกรดไม่ได้น่าจะต้องไปหาแบบหาแยกอะไรอย่างเงี้ยอืมน่าจะอัปเกรดไม่ได้อะอันนี้มาเดี๋ยวเรา craft ดิเออ ได้มาแล้วปะ ขอลองหน่อยได้ไหมขอลองไปหาแกะได้ป่ะ <laughs> อยากอยากจะลองอ่ะเออบรรยากาศตอนกลางคืนมันหนาวอ่ะทุกคนดูดิคือแบบแป๊บเดียวไอ้ก้อนนี้ของเรามันกลายเป็นแบบขุ่นๆแล้วเหมือนเราจะต้องใส่ชุดเกราะหรือว่าเสื้อกันหนาวไว้ตลอดเวลาเว้ยแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในเขตที่มันเป็นพื้นที่หนาวอ่ะอันนั้นอ่ะโคตรจำเป็นใช่แต่ตอนเนี้ย ขอก่อนแล้วกันนะจ๊ะลูก ขอก่อนแล้วกันนะจ๊ะลูกเอออุ้ยมีเต่าด้วยอุ้ยได้แปดอันว่ะเราต้องการมากกว่านี้ เราต้องรอให้เขากินแบบเนี้ย คือถ้าเกิดว่าเราต้องการได้ชุดเกราะหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยผมที่เต็มตัวใส่แล้วครบเซตนะเราควรที่จะต้องหาไปประมาณยี่สิบสี่อันใช่ครับซึ่งแกะฝั่งนี้มันโล้นไปหมดแล้วเราต้องไปเอาแกะฝั่งอื่นซึ่งไอ้แกะฝั่งอื่นก็เหมือนจะไม่มีว่ะทุกคนโอ้ยเดี๋ยวไม่อยากไปไกลอ่ะกลัวแบบ monster โจมตีอืมรอแบบเรามีวันพันก่อนใช่กูจะต่อยให้หน้าหงายเลย <laughs> เราได้จะโหดมากผมบอกเลย damage แบบพันล้าน you know this is the you know โอเคตอนนี้เราได้ไอ้หนังหนังขนขนไม่ใช่หนังขนแกะมาแล้วเดี๋ยวเราลองกลับบ้านแล้วเราไป craft ดิ craft แบบไม่ต้องเต็มก็ได้ขอแค่แบบอย่างสองอย่างก็ได้พอแล้วแค่นั้นแหละไหนขอลอง craft ดูซิว่ามันจะดีเบอร์ไหนเนาะ ปิดประตู craft เลยเสื้อได้ไหมเสื้อเฮ้ยลองใส่ดิ <laughs> มันคือสภาพมันก็เหมือนเสื้อเสื้อขาวตัวหนึ่งอ่ะมันไม่มีอะไรเลยอ่ะแต่ยังดีนะที่มันบวกเกาะมาครึ่งเกาะเนี่ยอืมภูมิใจฮะบวกเกาะมาซะเยอะเชียวไอ้บ้า <laughs> อ่าทุกคนยังก็นะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมนะครับผมเดี๋ยวใน part หน้าเนี่ยเราจะมาเริ่มทำฟาร์มแล้วก็อะไรต่างๆนานากันเนาะก็แต่ตอนนี้เราก็อยู่บ้านแคมป์เล็กๆก่อนบอกว่าจะไม่มีตัวอะไรวิ่งเข้ามาใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนจะเนี่ยเห็นไหมมันมีซอมบี้น้อยอยู่มันมองเห็นเราอะเนี่ย แต่มันทำอะไรเราไม่ได้อะมันกาก อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่ไงเราอุ๊ย นอนได้อย่างสบายใจโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะลาก่อน อุ้ยเช้าพอดีเลยเดี๋ยวเราน่าจะต้องออกไปทำฟาร์มนู่นนี่นั่นนู่นภารกิจของเรายังอีกเยอะ